สวัสดีครับ กลับมาพบกับการสำรวจข้อมูลสุขภาพที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้นะครับ กับเรื่องที่เอ่อใกล้ตัวเรามากๆครับ คือ สิบ โรคยอดฮิตที่คนไทยต้องเผชิญกันบ่อยๆ ข้อมูลที่เรามีนี่ก็มาจากหลายแหล่งเลยครับ ทั้งงานวิจัยบทความ บันทึกต่างๆ เป้าหมายวันนี้คือ สกัดเอาแก่นสำคัญออกมา ให้เห็นภาพชัดๆ เลยว่าแต่ละโรคเป็นยังไง มีอะไรที่เราควรต้องระวังเป็นพิเศษ แล้วก็เอ่อทำยังไงถึงจะป้องกันหรือลดความเสี่ยงได้นะครับ
ค่ะ ซึ่งการทำความเข้าใจเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าโรคที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยไม่ใช่โรคที่แบบหายากอะไรนะคะ แต่เป็นภาวะสุขภาพที่ส่งผลกระทบต่อคนจำนวนมากในสังคมไทยจริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเอง คนในครอบครัวหรือคนรอบข้างเลย การรู้เท่าทันเนี่ยก็เหมือนเป็นเกราะป้องกันที่ดีเลยค่ะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มสำรวจข้อมูลชุดนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าเนาะว่ามีอะไรเอ่อซ่อนอยู่ในนั้นบ้าง เริ่มจากกลุ่มโรคที่ดูเหมือนจะเกี่ยวพันกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ คือเรื่องของระบบเผาผลาญแล้วก็หลอดเลือด
ใช่ค่ะ กลุ่มนี้น่าสนใจมาก เพราะมันเชื่อมโยงกันเป็นเอ่อเป็นลูกโซ่เลยค่ะ เริ่มต้นที่ สอง โรคยอดฮิตที่หลายคนอาจจะเป็นแต่แบบไม่รู้ตัวก็คือเบาหวานแล้วก็ความดันโลหิตสูงค่ะ เบาหวานก็คือภาวะที่น้ำตาลในเลือดสูงเรื้อรัง อาจจะเพราะว่าร่างกายสร้างอินซูลินไม่พอ หรือว่าเกิดภาวะที่เซลล์เอ่อไม่ค่อยตอบสนองต่ออินซูลิน ที่เรียกว่าดื้ออินซูลินนะคะ เหมือนกุญแจอินซูลินไขประตูเซลล์ให้น้ำตาลเข้าไปใช้ได้ยากขึ้น ประมาณนั้นค่ะ
อ๋อครับ ซึ่งข้อมูลก็ย้ำเลยว่า การคุมอาหารนี่สำคัญสุดๆ โดยเฉพาะลดหวาน ลดแป้งขัดขาว แล้วก็ต้องตรวจน้ำตาลสม่ำเสมอด้วย ส่วนความดันโลหิตสูงนี่ก็น่ากลัวไม่แพ้กันเลยนะครับ เพราะว่ามันมักจะมาแบบเงียบๆ ไม่มีอาการเตือนชัดเจนในตอนแรก
ถูกต้องเลยค่ะ เขาถึงเรียกว่าฆาตกรเงียบหรือ silent killer ไงคะ เพราะความดันที่สูงค้างอยู่นานๆเนี่ยมันค่อยๆทำลายผนังหลอดเลือดทั่วร่างกายไปเรื่อยๆ โดยที่เราอาจจะไม่รู้สึกตัวเลยค่ะ ทั้งสองโรคนี้เลยนะคะ เบาหวานกับความดันสูงเนี่ยเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของปัญหาสุขภาพร้ายแรงอื่นๆ อีกหลายอย่างเลยค่ะ
โอ้ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ แล้วมันเชื่อมโยงไปถึงโรคอื่นในกลุ่มนี้ได้ยังไงบ้างครับ
ก็เพราะหลอดเลือดที่เสียหายจากน้ำตาลและความดันสูงนี่แหละค่ะ ที่เป็นต้นทาง พอหลอดเลือดหัวใจเริ่มมีปัญหา มีไขมันไปก่อเอ่อตีบตัน ก็กลายเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งก็เสี่ยงต่อภาวะหัวใจวายได้ หรือถ้าปัญหานี้ไปเกิดที่หลอดเลือดสมอง จะตีบหรือแตกก็ตาม ก็คือโรคหลอดเลือดสมองหรือ stroke นั่นเองค่ะ
ซึ่งสโตรกนี่น่ากลัวมากจริง ๆ ครับ เพราะเป็นสาเหตุหลักของอัมพฤกษ์อัมพาตเลย ข้อมูลที่เรามีนี่เน้นเรื่องสัญญาณเตือน เอฟ เอ เอส ที มากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เอฟ เอ เอส ที นี้สำคัญจริง ๆ F face ก็คือหน้าเบี้ยวปากตก A arm คือแขนขาอ่อนแรงไปข้างหนึ่ง S speech คือพูดไม่ชัด ลิ้นแข็ง หรือบางทีฟังไม่เข้าใจ และ T time ค่ะ คือต้องรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด เพราะทุกนาทีที่สมองขาดเลือด เซลล์สมองจะตายไปเรื่อยๆ ค่ะ ยิ่งช้ายิ่งฟื้นฟูยาก หรืออาจจะสายเกินไปเลยก็ได้ การรู้สัญญาณเตือนแล้วก็ไปถึงมือหมอเร็วที่สุด จึงสำคัญมากๆ ค่ะ
ครับผม นอกจากเรื่องหัวใจกับสมองแล้วเนี่ย การที่เบาหวานกับความดันทำลายหลอดเลือดมันยังส่งผลไปถึงอวัยวะอื่นอีกไหมครับ
ส่งผลกระทบเยอะเลยค่ะ โดยเฉพาะกับไต เพราะว่าไตมีเส้นเลือดฝอยเล็กๆจำนวนมากเลยค่ะ ที่ทำหน้าที่กรองของเสีย พอเส้นเลือดเหล่านี้เสียหายจากน้ำตาลและความดันสูงนานๆเข้า ไตก็จะเริ่มทำงานแย่ลงเรื่อยๆ ค่ะ จนกลายเป็นโรคไตเรื้อรังในที่สุด
โอ้โห เชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับเนี่ย แล้วนอกเหนือจากเบาหวานกับความดัน มีปัจจัยอื่นที่ข้อมูลชี้ว่าเป็นความเสี่ยงต่อโรคไตเรื้อรังอีกไหมครับ
มีค่ะ อีกประเด็นที่ข้อมูลชี้ชัดคือเรื่องการใช้ยา พวกยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็น เอส เอ ไอ ดี ที่บางคนอาจจะกินเป็นประจำ หรือแม้แต่ยาสมุนไพรบางชนิดที่ไม่ได้มาตรฐานหรือกินไม่ถูกวิธี ก็อาจส่งผลเสียต่อไตได้โดยตรงเหมือนกันค่ะ ดังนั้นใครที่มีโรคประจำตัวอย่างเบาหวานหรือความดันสูงอยู่แล้วเนี่ย การคุมโรคให้ดีที่สุดก็เป็นการปกป้องไตทางอ้อมไปด้วยในตัวเลยค่ะ รวมถึงต้องระวังเรื่องการใช้ยาต่างๆ ด้วยนะคะ
สรุปแล้วกลุ่มโรคเมตาบอลิกและหลอดเลือดเนี่ย ทั้งเบาหวาน ความดัน หัวใจ สโตรก ไต มันเกี่ยวพันกันแบบแยกไม่ออกเลยนะครับเนี่ย การป้องกันก็ดูจะไปในทิศทางเดียวกันเลย คือ คุมอาหาร ลดหวาน ลดเค็ม ออกกำลังกาย จัดการความเครียด แล้วก็เลิกบุหรี่ แล้วก็ตรวจสุขภาพเช็คความเสี่ยงพวกนี้เป็นประจำ
ถูกต้องเลยค่ะ การดูแลปัจจัยพื้นฐานเหล่านี้เหมือนเป็นการ เอ่อมันยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเลยทีเดียวค่ะ ช่วยลดความเสี่ยงได้ครอบคลุมทั้งกลุ่มโรคนี้เลย
เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกลุ่มโรคถัดไป ที่ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับไลฟ์สไตล์ แล้วก็ปัจจัยภายนอก หรือสิ่งแวดล้อมมากขึ้น อย่างโรคมะเร็ง โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง ซี โอ พี ดี แล้วก็โรคตับครับ
ค่ะสำหรับมะเร็งเนี่ยนะคะ ข้อมูลระบุว่ามีหลายชนิดที่พบบ่อยในคนไทย เช่น มะเร็งตับ ปอด เต้านม ปากมดลูก แต่ละชนิดก็มีปัจจัยเสี่ยงเฉพาะตัวนะคะ แต่ก็มีปัจจัยร่วมที่สำคัญเหมือนกัน อย่างเช่น การสูบบุหรี่ที่เป็นสาเหตุหลักของมะเร็งปอด หรือการดื่มแอลกอฮอล์หนักๆ ที่เสี่ยงต่อมะเร็งตับ หรือการติดเชื้อไวรัสบางชนิด อย่างเช่น เอช พี วี กับมะเร็งปากมดลูก หรือไวรัสตับอักเสบ B และ C กับมะเร็งตับค่ะ
อ๋อ แสดงว่าการหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงอย่างบุหรี่แอลกอฮอล์ รวมถึงการฉีดวัคซีนป้องกัน หรือการตรวจคัดกรองอย่างสม่ำเสมอ เช่น ตรวจภายใน หรือตรวจเต้านมก็ช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งบางชนิดได้มากเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ การป้องกันแล้วก็การตรวจคัดกรองตั้งแต่เนิ่นๆนี่สำคัญมากจริง ๆ เพราะมะเร็งหลายชนิดเลยนะคะ ถ้าเจอเร็ว โอกาสรักษาก็สูงขึ้นมากค่ะ
ครับ แล้วโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังหรือ ซี โอ พี ดี ล่ะครับ ข้อมูลชี้ไปที่สาเหตุอะไรเป็นหลักครับ
ชัดเจนที่สุดเลยก็คือการสูบบุหรี่ค่ะ ทั้งสูบเองหรือว่าได้รับควันบุหรี่มือสองก็ตาม ควันบุหรี่มันเข้าไปทำลายเนื้อปอด แล้วก็ทำให้หลอดลมตีบแคบลงเรื่อยๆทำให้หายใจลำบากขึ้น นอกจากนี้ก็มีเรื่องมลพิษทางอากาศ โดยเฉพาะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือควันพิษจากการทำงานบางประเภทที่ต้องสัมผัสเป็นเวลานานๆ ก็เป็นอีกปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่ข้อมูลระบุไว้นะคะ ดังนั้นการเลิกบุหรี่แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงมลพิษให้มากที่สุด จึงเป็นหัวใจหลักในการป้องกัน ซี โอ พี ดี เลยค่ะ
พูดถึงปัจจัยภายนอกแล้ว โรคตับก็เป็นอีกโรคที่น่าสนใจนะครับ เห็นว่ามีหลายสาเหตุเหมือนกัน
ใช่ค่ะ โรคตับนี่มาจากหลายทางเลย ที่เจอบ่อยๆ ก็มีตับแข็ง ซึ่งส่วนใหญ่มักจะสัมพันธ์กับการดื่มแอลกอฮอล์หนักแล้วก็นาน แล้วก็มีภาวะไขมันพอกตับ อันนี้กำลังเป็นปัญหามากขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ สัมพันธ์กับโรคอ้วน น้ำหนักเกิน การกินอาหารไขมันสูง หวานจัด แล้วก็ไวรัสตับอักเสบ โดยเฉพาะชนิด B แล้วก็ C ที่ถ้าไม่รักษาอาจจะกลายเป็นตับอักเสบเรื้อรัง ตับแข็ง แล้วก็มะเร็งตับในที่สุดค่ะ
ฟังดูแล้ว การดูแลตับก็ต้องรอบด้านเหมือนกันนะครับเนี่ย ทั้งเรื่องแอลกอฮอล์อาหารการกิน แล้วก็การป้องกันการติดเชื้อไวรัส
ถูกต้องค่ะ การไม่ดื่มหรือดื่มให้น้อยที่สุด การคุมน้ำหนัก เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็การตรวจเลือดเช็คไวรัสตับอักเสบ โดยเฉพาะ B กับ C นี่สำคัญมาก ซึ่งปัจจุบันไวรัสตับอักเสบ B มีวัคซีนป้องกันแล้ว ส่วนไวรัสตับอักเสบ C ก็มียารักษาให้หายขาดได้แล้วด้วยซ้ำค่ะ การรู้สถานะตัวเองจึงสำคัญมากค่ะ
จะเห็นว่าทั้งมะเร็ง ซี โอ พี ดี แล้วก็โรคตับเนี่ย ปัจจัยเสี่ยงจากพฤติกรรมและสิ่งแวดล้อมมีบทบาทสูงมากจริง ๆ นะครับ การปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์นี้ดูจะเป็นกุญแจสำคัญเลย
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ การตระหนักถึงความเสี่ยงแล้วก็ลงมือปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เป็นวิธีป้องกันที่ดีที่สุดสำหรับโรคกลุ่มนี้เลยค่ะ
ทีนี้มาถึงกลุ่มสุดท้ายที่อาจจะเกี่ยวข้องกับอายุที่มากขึ้น หรือการใช้งานร่างกาย รวมถึงสภาวะจิตใจกันบ้างครับ นั่นคือ โรคข้อเข่าเสื่อม โรคกระดูกพรุน แล้วก็ภาวะซึมเศร้ากับความเครียดครับ
ค่ะ โรคข้อเข่าเสื่อมนี่ก็ค่อนข้างตรงไปตรงมานะคะ คือการที่กระดูกอ่อนผิวข้อเข่ามันสึกหรอไปตามวัยหรือว่าจากการใช้งานหนัก น้ำหนักตัวที่มากเกินไปก็เป็นปัจจัยเร่งสำคัญเลยค่ะ ส่วนโรคกระดูกพรุนก็คือภาวะที่เนื้อกระดูกบางลงทำให้กระดูกเปราะหักง่าย พบมากในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนแล้วก็ผู้สูงอายุค่ะ
แล้วข้อมูลมีข้อแนะนำในการดูแลหรือป้องกันโรคกลุ่มกระดูกและข้อนี้ยังไงบ้างครับ
สำหรับข้อเข่าเสื่อม การคุมน้ำหนักไม่ให้มากเกินไปเป็นเรื่องสำคัญมากๆค่ะ ช่วยลดแรงกดที่ข้อเข่าได้เยอะเลย รวมถึงการออกกำลังกายเสริมสร้างกล้ามเนื้อรอบเข่าให้แข็งแรงก็ช่วยพยุงข้อได้ดีขึ้นค่ะ ส่วนกระดูกพรุนการได้รับแคลเซียมกับวิตามินดีให้เพียงพอ แล้วก็ออกกำลังกายแบบที่ต้องรับน้ำหนักตัว เช่นการเดินหรือวิ่งเหยาะๆก็ช่วยรักษาความหนาแน่นของกระดูกได้ค่ะ
ครับ มาถึงเรื่องสุดท้ายที่ข้อมูลหยิบยกขึ้นมา ซึ่งสำคัญไม่แพ้เรื่องสุขภาพกายเลยนะครับ นั่นคือภาวะซึมเศร้าและความเครียด ดูเหมือนจะเป็นปัญหาที่พบมากขึ้นเรื่อยๆ ในสังคมยุคนี้เลยครับ
ใช่ค่ะ เรื่องสุขภาพใจเป็นมิติที่สำคัญมากจริง ๆ ภาวะซึมเศร้าหรือความเครียดเรื้อรัง มันส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน ความสัมพันธ์ แล้วก็อาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพกายอื่น ๆ ได้ด้วยค่ะ สิ่งที่ข้อมูลเน้นย้ำคือการหมั่นสังเกตอารมณ์ตัวเอง แล้วก็คนรอบข้างด้วยนะคะ อาการอย่างเช่นเศร้า หดหู่ เบื่อหน่าย ไม่อยากทำอะไร นอนไม่หลับหรือนอนมากผิดปกติ ถ้าเป็นต่อเนื่องนานๆเนี่ยควรต้องใส่ใจเป็นพิเศษค่ะ
เรื่องนี้ชวนให้คิดต่อเหมือนกันนะครับว่า ในสังคมที่มันเร่งรีบกดดันแบบนี้ เราจะดูแลใจกันได้ยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยค่ะ เบื้องต้นเลยคือถ้าสงสัยว่าตัวเองหรือคนใกล้ตัวกำลังเผชิญปัญหานี้ อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือนะคะ การปรึกษาแพทย์หรือนักจิตวิทยาเป็นทางออกที่ดีค่ะ ไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยนะคะ การยอมรับแล้วก็กล้าที่จะขอความช่วยเหลือ เป็นก้าวแรกที่สำคัญมากค่ะ
พอเราสำรวจข้อมูลทั้ง สิบ โรคนี้แล้วเนี่ย มันสะท้อนภาพอะไรที่เอ่อชัดเจนขึ้นมาบ้างครับ
หัวใจ สโตรก ไต แล้วก็กลุ่มไลฟ์สไตล์สิ่งแวดล้อม อย่างมะเร็งบางชนิด ซี โอ พี ดี ตับ ล้วนมีรากฐานสำคัญมาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตค่ะ ทั้งเรื่องอาหารการกิน การออกกำลังกาย การสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์ การจัดการความเครียด รวมถึงการตอบสนองต่อปัจจัยแวดล้อมอย่างมลพิษด้วยค่ะ
นั่นหมายความว่าพลังในการป้องกันโรคเหล่านี้ ส่วนใหญ่อยู่ในมือเราเองเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเชิงป้องกันจึงเป็นเรื่องที่คุ้มค่าที่สุด แล้วก็ควรทำตั้งแต่เนิ่นๆ ไม่ต้องรอให้ป่วยก่อนค่ะ นอกจากนี้การตรวจสุขภาพประจำปีเพื่อคัดกรองความเสี่ยงก็สำคัญไม่แพ้กัน อย่างที่บอกไปว่าหลายโรค เช่น ความดันสูง ไขมันสูง หรือเบาหวานระยะแรกมันไม่มีอาการ การตรวจเจอเร็ว รักษาเร็ว ช่วยลดความรุนแรง แล้วก็ป้องกันภาวะแทรกซ้อนระยะยาวได้มหาศาลเลยค่ะ
ครับ รวมถึงการตระหนักรู้สัญญาณเตือนอย่าง เอฟ เอ เอส ที ของ Stroke หรือการสังเกตอารมณ์ตัวเองในเรื่องสุขภาพจิต ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะการรู้เร็วจัดการได้เร็ว มันมันสร้างความแตกต่างได้จริง ๆ
แน่นอนค่ะ การมีรู้ความเข้าใจโรคเหล่านี้ แล้วก็ตระหนักถึงความเสี่ยง เป็นจุดเริ่มต้นของการมีสุขภาพที่ดีในระยะยาวค่ะ
การได้สำรวจข้อมูลชุดนี้ทำให้เห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นมากเลยครับ ว่าการดูแลสุขภาพเชิงรุกเป็นเรื่องสำคัญจริง ๆ
ค่ะ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงนะคะ ในเมื่อเราเห็นแล้วว่าปัจจัยด้านไลฟ์สไตล์และสิ่งแวดล้อม มันส่งผลต่อสุขภาพของพวกเรามากขนาดนี้ ตั้งแต่มลพิษที่เร่งให้เกิดโรคปอด ไปจนถึงความกดดันทางสังคมที่อาจจะเชื่อมโยงกับสุขภาพจิต มันก็น่าคิดต่อนะคะว่า นอกเหนือจากการดูแลตัวเองในระดับบุคคลแล้วเนี่ย มีอะไรอีกบ้างในระดับโครงสร้างสังคมหรือนโยบาย ที่เราอาจจะต้องช่วยกันผลักดันหรือปรับเปลี่ยน เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพที่ดี ให้กับทุกคนในสังคมได้อย่างแท้จริงในระยะยาว นี่อาจจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องหาคำตอบร่วมกันต่อไปค่ะ